เกมแรกของ patch ใหม่วันนี้น้องเอกจะเอาฮีโร่ที่ชื่อว่าสจวตนะครับเป็นฮีโร่ใหม่ของ patch ล่าสุดนั่นเองนะครับหรือโจ๊กเกอร์เก่าที่ใครหลายๆคนนั้นคุ้นชื่อกันนั่นเองนะครับและใน RoV patch ล่าสุดนี้นะครับมันมี map ใหม่ด้วยนั่นเองนะครับและนี่จะเป็นเกมแรกของน้องเอกนะครับใน patch นี้กับฮีโร่สจวตตัวละครใหม่นี้นะครับจะเป็นยังไงตัวมันจะกากหรือมันจะเก่งนะครับเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันว่าสจวตเอกจะไหวหรือเปล่านะครับผมยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับผมและเราไปดูกันเลยดีกว่าครับผม อันนี้ก็ rune ที่น้องเอกใช้นะครับจะเป็น rune Rampage นะครับผมแล้วก็จะเป็น Curse of Death นะครับพลังแฝงที่น้องเอกเลือกใช้นั่นเองนะครับโอ้โหและผมเพิ่งเห็นนะเนี่ยดูเหมือนว่าเราจะเจอคู่ปรับด้วยนะครับสจวตและเคนนะครับผมคู่ปรับตลอดกาลของเราแบบนี้มันต้องยอมไม่ได้นะครับเดี๋ยวเราจะออกมาเป็น Storm Stormbow นะครับชิ้นแรกของเราเดี๋ยวเราจะเริ่ม เริ่มแดงก่อนละกันจบ offlane ดีกว่า แดงก่อนแดงก่อน ไปดีกว่าครับ เอาแดงก่อนดีกว่าเผื่อแบบเลนกลางมีค่าได้ครับเพราะว่าทีมเรามีวิล่าด้วย ถ้าค่าได้นี่ก็คือดีเลย ในช่วงต้นเกมนะ อันนี้ผมบอกเลยว่าเล่นครั้งแรกนะครับคือเข้าปุ๊บอัดคลิปเลยไม่รู้ว่าจะชนะหรือเปล่านะครับเรามาดูในคลิปนี้กัน ยิงดอกละร้อยเดี๋ยว เบาจัด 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 คือถ้าเป็นโจ๊กเกอร์ปกตินี่ damage น่าจะประมาณ เจ็ดร้อย แปดร้อย แล้วนะนี่เหลือสี่ร้อยเองนะครับก็โดน nerf อย่างเห็นได้ชัดเลย พุ่งตรงเฮ้ยโอ้โหแวนเวทป่าด้วยอะไรวะเนี่ยโดนเวทป่าด้วยดิ นี่มันกล้าเวทป่าด้วยเนี่ยเก้โคตรเอาบอกแค่นี้ เจอเคนเจอเพนโอ้โห กลางมาวะ ยังไงจังหวะนี้ฟาร์มปกติไปก่อนอะ ยิงห้าร้อย ยิงห้าร้อย โอ้โห ถือว่าก็ มันกลางๆนะมันก็ไม่ได้แรงนะครับกลางๆอ่ะเรียกว่ากลางๆดีกว่าครับแต่ผมไม่สี่อะเลยอ่าต้องดูดคีป่าอีกหนึ่งครับ เดี๋ยวเอกจะออกเป็นรองเท้าต้าหานะนะครับเนื่องจากว่าซีซีทีมตรงข้ามค่อนข้างที่เยอะนะครับ สี่ละ โอ้โห นึกว่าจะรวบได้มันเดินกลับมา เดินกลับมา ขอคลิปกลางด้วยครับอุ้ยโอ้โห จะดูดีไหมเนี่ย แล้วผมแปะระเบิดแล้วผมยิงยิงโอ้โห แรงอยู่นะเฮ้ยถือว่าใช้ได้ถือว่าใช้ได้ยิงจรวดไปครับเมื่อเรามี stack เออมาว่ะมังกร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 ดูมังกรเลยตอนแรกว่าจะเล่น offlane ตอนแรกว่าจะไปเล่นเลนบน เปลี่ยนใจแล้วไปเล่นเลนล่างดีกว่ายิงโดนแล้วเนี่ยถ้าเรายิงโดนเราจะได้ stack นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเรายิงไม่โดนมันก็จะไม่มี stack นะดูง่ายๆเลยว่าเราจะได้ stack หรือเปล่านะครับถ้าเรายิงโดนคนจะได้ stack สองนะครับ มาเด็กผมไอ้นี่ด้วยเวยผมมาตีใส่นะเว้ยโดดปะล่ะ นี่ไง เฮ้ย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 โอ้โหเคนเคนอยู่เพนโดดเคนอยู่เพนโดดเคนอยู่เพนโดดโอ้โหโอ้โห โอ้โห เยอะมาก เยอะมากห้าตัวแต่ยีน่าเราไม่มายังไงได้ไหม ยิงอยู่โอ้โอ้โห โอ้ยโดนตีอีกโอ้ วู้ วู้ ยา ยิงไปก่อนโอ้โหโลแล้วครับไม่ไหวแล้ว โอ้โหยีน่าเราไม่มาเฉยเลยเดี๋ยวเขียนก่อน เออออฟไม่มาเออพิมพ์ก่อนเลยโอ้โหถ้ามันมาผมว่ามีใส่นัวแน่นอนเลยครับเมื่อกี้ เสียดายเขาไม่มาเฉย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่าใจเสีย เกมเป็นอย่างนี้แหละครับ RoV ไม่ว่าจะ patch เก่า patch ใหม่ถ้าคนเล่นอย่างเดิมก็เหมือนเดิม <laughs> เกือบแล้วครับเกือบมีคนตายเมื่อกี้ฟาร์มไปก่อนเดี๋ยวไปเอา Dark Slayer ก็ได้ครับฟาร์มสองตัวไป โอ้โหเบามากอะ ยิงไปสองร้อย ยิงไป ยิงไป แล้วฟิกโอ้โหฟิกรวบ ไม่ ไม่โดนได้ไง ครึ่งหลอดแล้วด้วยครับเล่นเล่นบนแตกไปแล้วครับ โอ้ฟาร์มก่อนฟาร์มก่อนตอนนี้ฟาร์มก่อนเลย ยิงดอกละร้อยครับอันนี้ แล้วก็ติดระเบิดปังยิงปังปังจรวดปังปังมาแล้วครับตัวหนึ่งมาแล้วครับตัวหนึ่งปังยิงจรวดไปอีก ยิงจรวดไปอีกปังเดี๋ยวไอ้มีมันหมดครับผม ก่อน cooldown มันจะหมดต้องรีบยิงจรวดก่อน เวลาเรามี stack นะครับมันจะยิงจรวดเร็วนะมันไม่ต้องเสียเขาเรียกว่าเวลาถ้าแอนิเมชันนั่นเองนะครับ มันจะยิงออกไปเลยนะครับเมื่อเราเก็บ stack สีแดงครบนะ เฮ้ย เมทิ้งกลางทำไมอ่ะเออ เออกลางแตกด้วยว่า สวยแล้วว่ะ โอ้โหแล้วตัวเราแพ้เยอะด้วยนะเกมนี้แต่ว่าผมไหวอยู่ ไปครับต่อเนื่องขอฟาร์มก่อนเอา buff ก่อนดีกว่า อุ้ย buff ก่อนเลยก็ยังยิงเบาอยู่นะอุ้ย ติดระเบิดอุ้ยโดนอุ้ยโอ้โหสวยแล้วโอ้โหโดนสวนอิลูเมีย โอ้โหอิลูเมียโดนอิลูเมีย stun ก่อนเลยเมื่อกี้ mage มันเยอะครับ สวยครับมาแล้ววะ มาแล้วอุ้ยสวย เอาจริงแล้วเพื่อนเราเอาจริง ยิงยิงจรวดต่อแล้วผมโอ้ยหูโดนต่อยโคตรไกล อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแวนการ์ดมันตีแรงจังอะ แวนการ์ดตีแรงมากครับ รีบเบอร์รีบฟาร์มก่อนเลยครับ เราต้องเอามังกรด้วยนะ ตอนนี้เงินเราสามพันแปดครับ อาจจะต้องออกดาบใหม่มาไม่ได้ดาบใหม่ออกอูเลียว โอ้โหผมว่าต้องออกอูเลียวแน่เลยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวออกของผิดครับเดี๋ยวออกคิริคอนมาก่อนครับเราจะเล่นสายนี่ไง ดี พี เอส คีไง ยิงเป็น ดี พี เอส นะครับเราอะ เคลียร์ล่างก่อน มังกรไม่น่าได้ชัวร์อย่างเงี้ย ระวังเพนโดดไว้พอตอนนี้ ได้โบเคนแล้วครับ แล้วเราก็จะออกคิริคอนต่อเลย ใส่ได้นะหาใส่ได้นะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห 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 ยังได้อยู่ มีแต่คำว่าโอ้โหอยู่ในใจสวยเรียบร้อยได้ไป โอ้ย โดนไปครับโอ้โหซีซีกับวีล่าโคตรเอา แล้วผมก็จะหลวดแล้วผมก็ยิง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 ยิงอีกยิงยิงครับผมมาแล้วว่ะ เพนโดดเพนโดดผมยิงผมยิงก่อนยังไง stack ผมจะหมด stack ผมจะหมดยีน่าเข้าไหมยังไงสวยครับผม ยังไง แล้วผมก็ติดระเบิดแล้วผมก็ แล้วผมก็ตาย กลางเยอะมาก เฮ้ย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  อุ้ยสวย ติดระเบิดไปติดระเบิดแล้วผมก็เอานี่ไงยิงยิงเฮ้ยเพนเพนเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหกลางวงล้อมอย่าบอกนะโอ้โหเพนเหมาหมดสามตัว ใครมาจะเอาเพนลงวะน่ะ ได้หนึ่งตัวเสียหมดเลยครับ กี่ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์รีบเคลียร์ล่างเลย ยังไงเพนก็มาอีกว่า ไม่ดีอะเพนมาโอ้โห สวยละ ไปดีครับรออะไรอะวิ่งดีครับ ติดระเบิดแล้วยิงเรียบร้อยครับผมจังหวะนี้จังหวะสวนไงแล้วผมก็เอาต่อระวังเพนโดดระวังเพนโดดกูดูเพนก่อนไอเพนนี่หลายหลายรอบแล้วเพนอะ หลายรอบจัดฮะแค่ระวังมันไว้ก็พอตอนเนี้ย โอ้โหมันเอามังกรไปสี่ตัวแล้วเราได้ dark กับมังกรสองตัวเองฮะ เดี๋ยวต้องมี Morning Star ครับ Morning Star ต้องมา โอเคโอ้โหเลือดหมื่นหนึ่งสิบสามนาทีเลือดเป็นหมื่น สิบสามนาทีเลือดเป็นหมื่น ได้มาแล้วครับผมเอาสองเจาะดีกว่าวะยิงแบบรัวๆเลยดีกว่าวะหุ้ย อยากได้อยู่นะอยากเอาอยู่นะเมื่อกี้ สองเจาะดีกว่ามาครับ อย่าเพื่อนอย่าพึ่ง บน บนคลิปเข้า เคลียร์ก่อนเลย พี่มารอโดดอะ อุ้ยยกแล้วยกแล้วดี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  อุ้ย โอเคสวย ยิงเช็คพุ่มไป เช็คสองพุ่ม เอาไปก่อนโคตรเบายิงแทงมันก็ต้องเบาแล้วปะ เรามีแค่เจาะเดียวมีแค่โบเคนอะ โบเคนเจาะเดียวน่าจะเบาอยู่แล้วอะ ครึ่งหลอดครึ่งหลอดครึ่งหลอดแน่นอนบอกเลยว่าครึ่งหลอดแน่นอน ยิงจรวดไปก่อนแต่ผมเสียวเพนโดดไงเอกต้องระวังเพนโดดเอาไว้อะ คือของเรามาแล้วแต่ว่าถ้าเพนโดดก็คือชุดเดียวตายเราไม่มีของกันด้วยถึงจะมีของกันก็ ก็ไม่รอดอยู่ดีอะนี่ไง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 มาแบบนี้ไอ้แบทแมนไอ้เคนคู่ปรับ ต้องบอกว่าไอ้เคนคู่คู่ปรับ ดีสวมสวม สวมดิ สวม หนีสวมเลย สวมครับ สวมเลย Dark Slayer สวมด่วนๆแล้วเราได้ครับ กลางด่วนเลยครับได้ป้อมล่างด้วยโอ้โหสวยจัดยีน่าช็อตนี้โอ้โหต้นเกมไปว่าเขาไอ้นี่นะไม่ลงมาตอนนี้เขาเฉิดฉายแล้วว่ะ แล้วเอาจริงไง เขาเอาจริง ยิงจรวดไป ติดระเบิดอีกปังปัง ปังสวยมาแล้วมาแล้วช็อตนี้ ยิงยิงยิงรัวๆ ดี พี เอส ยิงรัวๆมาเลยครับสองจ่อสองจ่อผมมาสองจ่อผมมา แต่ระวังเคนเฮ้ยระวังเพนระวังเพนเคนด้วยนี่ไงยิง ยิงต่อยิงต่อไปก่อนยิงต่อไปก่อนครับยิงต่อไปก่อน ยิงยิงอีก อ้าวติดระเบิดอีกครับรออะไรอ่ะเออผมมาแล้วไงยิงต่อยิงอีกยิงแล้วยิงอีกยิงแล้วยิงอยู่ ยิงแล้วยิงอยู่ยิงต่อรอข้างหลังก่อน รอเพนโดดเพนมันจะโดดอะผมรอก่อน รอจังหวะไว้อะสวยดิอย่างงี้สวยสวยครับเอาต่ออุ้ย ว่าจะเอาต่อแล้ว คือ มันก็มันก็ยิงสนุกดีนะแต่ว่ามัน มันไม่สุดว่ะผมว่ามันมันไม่ค่อยสุดอะ เออกลับไปเล่นลูกจ่อร้อยกลับไปเล่นลูกจ่อร้อย กลับไปเล่นลูกจ่อร้อยไหมผมว่าจ่อร้อยน่าจะแรงกว่านะครับ โอ้โหมาว่ะ เอ็ม วี พี คือผมมองว่ามัน มันเหมือนมันยังไม่สุดอะมันเหมือนคนขี้แล้วมันขี้ไม่สุดอะครับฮีโร่มันอะ get ไหมอะ หรือว่ามันมันเป็นความเขาเรียกว่าความประทับใจแรกว่าที่เราเล่นมันครั้งแรกอะเออคือโจ๊กเกอร์ปกติมันเป็นสาย burst damage ที่เราต้องเล่น rune Onslaught ถูกต้องไหม rune เจาะร้อยอะไรแบบเนี้ยแต่พอเราเปลี่ยนมาเล่น rune Rampage แล้วอะมันก็แบบรู้สึกแบบ เอี้ยงวะอะไรอย่างงี้ปะเอออาจจะต้องแบบเล่นไปเรื่อยๆครับเอาให้ชินอะแต่ damage ก็ค่อนข้างเยอะนะแสนหนึ่งนะครับ damage เยอะกว่าเพนอีกแต่ว่าเพนมัน burst damage ไงแต่ว่าตัวเรามันเป็นแบบตัว burst burst ที่แบบอ่าใครได้อะไรอย่างเงี้ยครับ get ไหมที่แบบยิงรัวกว่าโจ๊กเกอร์ patch เก่าอะไรอย่างเงี้ยเออ get ว่าก็ถือว่าก็ ก็โดยรวมแล้วผมให้แบบถ้าเต็มสิบนะผมให้แบบหกแล้วกันหกเต็มสิบอะผมยังแบบ ไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับสจวตนะครับผมผมมองว่ามันมันยังแบบไม่ไม่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับสำหรับฮีโร่มันนะแต่ก็ต้องลองเล่นไปเรื่อยๆนะครับเผื่อเราจะจับจุดได้อะไรแบบนี้นะครับยังไงเอกก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนละกันขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามารับชมกันในวันนี้นะครับเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับไว้เจอกันนะครับผมบ๊ายบาย